สวัสดีครับพี่น้องกับบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะครับผม ผ้าย่ายก่อนสีมา ลกกาสามเขาพี่น้อง มาเด้อครับมาเป็นหมู่กันพี่น้อง ปราศจากโควิดครับอยู่สถานที่แห่งนี้นะครับผม กับบรรยากาศ ท้องหน้านะครับ ย่ายก่อนกำลัง อยู่ ลกกาอยู่
โอ้ สวัสดีจ้า ขอดสีเงินล้านค่ะ หรือว่าขอดสีกุลสตรีวีวีรชนผู้กล้าจริงเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็มาลบกล้าพี่น้อง
นี่เป็นตะกร้าสิ
เตะเป็นเมื่อค่ะ อันจะว่าพี่น้องจะว่าสู้ฟัง งานฉันน่ะหลายหลายพี่น้อง
จะคน จะมาจีบบ่
มาเมื่อเนี่ย อันมื่อนี้มาเข้ากับมาสี่คนเนาะค่ะ คนหนึ่งแม่ขั้วไงกะเชฟเบาหวิว
เชฟเบาหวิวครับ
ค่ะ เชฟเบาหวิวเนาะค่ะเชฟเบาหวิวอร่อยล้านเนาะค่ะ อ่าแม่ครัวของเฮาเนาะค่ะ อยากสิบอกว่าพี่น้องงานหลายหลายพี่น้อง บ่แม่นสิลกแต่หญ้าเขาเด้ลกก้าก็เป็นนะคะ นี่เฮาลกแล้วเฮาก็เรียกก้าเด้พี่น้องเฮาก็มาเกะ ในขณะที่ ก้าหันบ่คะเฮาก็เรียกเอาก้าสวยๆงามๆเนาะค่ะเอาจีบใหญ่ๆพี่น้องมันจังสิเป็นออกเข้าห่วงหลาย ก็เรื่องงานพี่น้อง งานฉันน่ะหลายหลายพี่น้อง หลายขนาดหมอลำปิดวงฉันนั่นได้ปิดวงเลยจ้าที่ขอบอกนะคะ หลายก็สู้คณะค่ะพี่น้อง ดำหน้าบ้านยิ้วแล้วแล้วกับมาดำหน้าบ้านน้องตับเตา ออกจากนี้แล้วก็ที่เขาหน้าธงของพี่ย่าแล้วก็ที่ไปเขาธงนุ่นไม่ยลังนี่พี่น้อง มีหน้าอยู่สี่ธงพี่น้อง รัตนศรีอินตาชัยราชหมอลำแห่งการเกษตรนะคะ ว่างจากงานเท่ากับว่าได้ว่างจากเงินนะคะ มีงานมีเงินเราก็มีความสุขครับพี่น้องเห็นบ่ค่ะจ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาลุกเข่าซอยกันแน่
ค่ะ อย่าเตะให้นะคะมันสิบวบค่ะพี่น้องถ้าตเตะเลยความละมุนละม่อมนะคะเบื้องนะคะ <laughs> เตะนะคะขออนุญาตเด้อคุณเขาคุณน้ำเนาะค่ะ อยากสิบอกว่าพี่น้องงานฉันหลายค่ะอีหลีมันเป็นธรรมดาค่ะพี่น้องแต่ว่าขันแรกจากนั้นนี่ปุ๊กค่ะ งาเกิดเดี๋ยวเขาก็ต้องไปโลกอีกพี่น้องก็จะเขากินข้าวอะไรพี่น้องกินแล้วว่าเป็นจ้าเทียพี่น้อง อยากอะไรก็กินย่ำนั่นเห็นว่าข้านกนกก็ยังบินอยู่บนเศร้าค่ะพี่น้อง ว่าจะกลางปีกมันก็บินนะคะ นกนะคะมันเป็นความสวยงามว่าค่ะเซิร์นญี่ปุ่นล่ะค่ะ บอกว่า ถึงเขาสิมีโรคให้มาเหยียบมาเยี่ยมเยี่ยนนะคะเขาก็จะไปรับต้อนรับนะคะโรคโควิดโควิดนะคะเราต้องอยู่กับมันให้ได้พี่น้อง โรคเราไม่สามารถที่จะหนีจากโรคโควิดได้แต่เราสามารถ หนีจากสิ่งที่มันจะทำให้เราติดจากโควิดได้ค่ะ อยากที่บอกว่า ความสุขของเราคือการได้ทำงานพี่น้องอยู่กับต้นกล้วยต้นมะฮุ่งอยู่กับหญ้ากับยุงอยู่กับขี้เกียจแมงงอดอยู่ ทุกสิ่งอย่างมันเกื้อกูลกันค่ะ อยากสิบอกว่ามื้อนี้เฮากับพากันมาลกหญ้าเขาเนาะค่ะ หน้านี่ ก็เป็นหน้าเลี้ยงหมอลำเลยพี่น้อง
ลกหญ้าเขาจังไดก็ยังว่าลกกา
ลกกาแล้วก็มาลกหญ้าเขาน้ำกันล่ะค่ะพี่น้องลกกาก่อน แล้วมาใส่พุงมัดแล้วค่ะ อันคันผู้ใดสนใจพี่น้องรับสมัครนะค่ะรับสมัครพนักงานถอนถอนอันถอนกานะค่ะคุณสมบัติคือทนแดดทนฝนนะคะพี่น้องคือดิฉันเห็นไหมคะความสวยของดิฉันนะคะบ่มีคณะไหนทอนนะคะ นางเอกคณะใดกับว่าสวยโซฉันเด้อค่ะ มีคนถามว่า ว่าสวยแบบไหนความผู้ให้ค่ะฉันผู้ให้ก็เขาอยู่ทางเวทีนะคะกับวินัยเอกคณะใดสู่ฉันเลยค่ะ ความไงพี่น้อง จะบอกนะคะเลยก็มาลบ ลบกล้าแล้วค่ะพี่น้อง ลบกล้าตอนกล้าก็ไปดำแล้วค่ะ ใจตุ้มๆใสๆพี่น้องใจร่มๆเย็นๆนะคะ เขากับสิ่งนี้ความ เขาจะคิดว่าโอ๊ย คืออยู่แต่กับให้กับหน้าแท้เอา วิธีเราก็อยู่อย่างนี้เราก็ต้องสู้ให้ได้ค่ะเราอย่าไปย่อท้อกับสิ่งที่มันจะทำให้เราไม่สบายใจนะคะเราก็ทำไปเห็นไหมคะพอมันร้อนลมก็จะพัดมานี่นะคะเย็นค่ะพี่น้องเย็นแห้งค่ะ เย็นดีพี่น้อง เย็น อันเขาลกเข่าด้วยค่ะเขาเป็นลกหญ้าแหหมูเขาก็เรียกเอาเข่านั่นค่ะ ขั้นขั้นตอนการผลิตนะคะ นะคะว่ามันไม่ได้ยากเลยค่ะ
ครับผมจะได้กับฝากขอบพระคุณทุกแรงใจเด้อพี่น้อง อ่า ถ้าบ่มีงานพี่ละครับ มาทางหน้ารัตนศิรินตาเทราชครับผมงานบ่อึดครับพี่น้องมาลุกกาสามเขาซอยกันเด้อครับผมขอบคุณทุกแรงใจฝากกด subscribe ช่อง YouTube สุรชาติเด้อครับผมพี่น้องขอให้มีความสุขหลายๆนะครับผมผ่านพ้นวิกฤตโควิดด้วยกันนะครับพี่น้องขอบคุณครับ บรรยากาศท้องทุ่งเนาะครับอันนี้คือสระน้ำพี่น้อง ครับผมขอบคุณครับ